ดีครับผมมิกนะครับจากช่อง DTCH นะครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server จีนย่อนะครับกับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสองหก นะครับก็เป็น Day ทู นะครับสำหรับในการอัปเดต ไอ ดี นี้ของผมนะครับผม ก็มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน ไอ ดี ผมครับปัจจุบันครับอ่าเลเวลอยู่ที่ สามสิบสาม ครับตามจริงวันนี้ผมก็ พูดตามตรงว่าเพิ่งจะได้มานั่งเล่นประมาณช่วงสามทุ่มประมาณสองทุ่มแล้วกันอ่าแล้วผมก็เอาเวลานั่งทำการบ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็มานั่งเล่นก่อนแป๊บหนึ่งก็คือใช้เวลานั่ง เล่น ไอ ดี นี้ไม่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ครับประมาณชั่วโมงครึ่งได้ก็คือตามจริงทั้งวันเนี่ยควรจะจบประมาณสักเวลสามสิบสี่ถึงสามสิบห้าปลายๆแล้วกันนะครับเนาะประมาณนี้ ก็ก็คือจะบอกว่า ไอ ดี เนี้ยถ้าจะตบโตช้าจริงๆอ่ะคือผมจะบอกปลายๆว่าเออที่ผม ไอ ดี มันจะช้าเพราะว่าหนึ่งคือติดกันบ้านทำงานครับคือเราไปเรียนไงผมไม่สะดวกในการจะเล่นเกมระหว่างอ่าเรียนไปด้วยนะครับก็คือขออภัยด้วยในการแบบเอ้ยทำไม ไอ ดี เอ่อมิกถึงจะเป็นแบบนี้ทำไมแบบมันช้ากว่าอื่นเขาอะไรประมาณนั้นเนาะก็ เป็นพิจารณาแล้วกันเนาะอืม อันดับนะครับปัจจุบันอันดับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบพลังปัจจุบันอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามสิบสี่ นะครับอันดับหนึ่งครับก็เลเวลสามสิบห้านะครับพลังปัจจุบันอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ใกล้หลักแสนแล้วนะเอาจริง คือแบบเร็วมากๆเลยนะ อืมคือส่วนใหญ่ของฟ้ากันแล้วอะครับเนาะ อ่ะการผ่านด่านนะครับไม่มีอะไรตัวละครสุดแกร่งครับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองครับน่าจะเป็นเจ้าน้องฟูบุกินะ เอ้ยน้องทัตสึกิครับกิลนะครับอยู่อันดับที่หกนะครับ โอเค พูดถึงกิลด์นิดนึงครับก็อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับว่ากิลด์เนี่ยควรจะหากิลด์ที่อยู่อันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์หรือประมาณ top สิบถึง top ห้ากลางดีหนึ่งเพื่ออะไรใช่ไหมเพื่อได้ active ของกิจกรรมหรือว่ารับ quest รายวันทุกวัน แล้วก็พูดจริงๆก็คือพวกเรื่องของการส่งพวก การ์ดตัวละครต่างๆเนี่ยเผื่อมันมี quest อะไรประมาณนี้เผื่อบางคนไม่ผ่านนะครับ อ่ะและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการที่แบบเราได้ตีบอสในเรื่องจุดนี้เพราะว่าช่วงเริ่มต้นประมาณเจ็ดวันแรกๆหรือว่าประมาณช่วง สองสาม วันแรกนะครับเนาะมันจะมีบอสประเภทนี้ให้เราตีแล้วก็สามารถหาพวกทาวุธได้ในช่วงเริ่มต้นแล้วก็เรื่องของจิปาถะครับทั่วไปพวกนี้ผมว่ามันก็สำคัญมากอีกอย่างนึงคือเป็นของฟ้านะอืม ประมาณนี้เลย แล้วผมก็จะอ่าไปอ่าของ พี วี พี แล้วกัน พี พี ตอนนี้ครับเรามาลองผมก็มาเรื่อยๆนะจริงคือจะมีแพ้บ้างชนะบ้างจริง คือตอนนี้ถ้าใครเปิดก่อนแล้วตามด้วยจีน้อยคือโป้งเดียวคือแตก <laughs> ก็คือต้องอ่ายัดของดีๆแล้วกันนะครับในจุดนี้อืม แล้วก็เพิ่มมาใหม่คือเรื่องของการหาเศษเนี่ยคือ
我は地王。
โชคดีตรงที่ว่าถ้าเราเล่นผ่านด่านแรกเราก็สามารถกวาดลานได้เลยไงช่วงเริ่มต้นผมก็แนะนำว่าถ้าใครมีน้องทัศอ่า อ่าน้องฟูบุกิขออภัยครับทัตสึมากิเอ้ยทำอะไรเออทัตสึมากิถูกแล้วเออก็เอามาฟาร์มเสร็จไปก่อนช่วงเริ่มต้นพอครบเจ็ดวันปุ๊บเอาโซนิกมาฟาร์มเหมือนเดิมดีกว่าทำเป็นเสกขึ้นห้าดาวนะครับส่วนแลบวิจัยเนี่ยหรือว่าเนี้ยผมยังไม่เล่นแล้วกันนะครับผมยังไม่รีบแต่ตามจริงอ่ะของที่มันได้จากกิจกรรมนี้มันคุ้มมากเลยนะได้ทั้งเพชรได้อะไรต่างๆเดี๋ยวผมก็ค่อยมาทำเคลียร์ที่หลังแล้วกันครับหลังจากนั้นไป ส่วนเรื่องของอ่า map ต่างๆ minimap ต่างๆผมก็เล่นจนครบหมดแล้วครับมาติดด่านของอาชูราคาบุโตะเพราะว่าโดนโดนตีตายนะไม่ได้โดนสะท้อนตายคือโป้งเดียวแตกเลยอะไรแบบนั้นเดี๋ยวผมก็อ่าช่วงนี้ต้องมา ทำทำตัวละครหลากหลายนะครับแล้วก็ตาจะครับประมาณนี้เลย ส่วนอ่า อ่าฟาร์มอุปกรณ์นะครับก็ชอบเวลสามสี่สามห้าเนี่ยมันก็จะได้ของฟ้าเลทเลยใช่ไหมแต่ว่าเรายังไม่อ่าทำการฟาร์มมากเท่าไหร่ก็แค่เคลียร์ quest รายวันไปแค่สามสิบรอบครับ ส่วนทีมครับปัจจุบันก็คงเป็นประมาณเหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนะครับว่าเออเราจะเน้นตัวละครที่เป็นระดับ เอส อาร์ ไว้ก่อนนะครับแต่ว่ากรณีผมยกตัวอย่างแค่สามตัวละครนี้เพื่อยังอาจจะพิจารณาเขาเรียกว่าพิจารณาอนาคตแล้วกันครับอันใกล้หรือไกลนี้ว่าสมมติถ้าระหว่างทางผมเปิดได้อะตอมิกผมก็จะใช้แทนเจ้าอ่า Golden Ball เลยครับเราก็จะปั้นราชาตัวเนี้ยแทนไประหว่างทางหรือไม่ก็ผมอาจจะปั้นเป็นเอ่ออาจจะปั้นเป็นราชาระหว่างทางครับพอจากนั้นปุ๊บผมก็จะเอาราชาตัวเนี้ยมาแทนตัวละครประเภทนี้แล้วครับหลังจากนั้นแล้วก็ Golden Ball หรือว่าถ้าเป็นอะตอมิกหลังจากนี้ผมอาจจะใส่ตัวละครแทงประเภทที่แบบ แทงเป็นเอ่อ พี วี พี เลยหรือว่าเพิ่มโล่ไม่ก็ตัวละครในประเภทที่สามารถอยู่เฉยๆอาจจะเป็นวัคซีนแมนแทนในปัจจุบัน เนาะอืม หรือว่าถ้าง่ายสุดก็อย่างมูเมนไรเดอร์ถ้าเราเล่นโหมดของ พี วี พี นะไอ้ พี วี อี นะผมก็จะเล่นประมาณนี้เลย คือข้อดีมันอาจจะไม่ต้องออก skill อะไรเยอะแยะเยอะแยะแต่ว่าตัวละครประเภทนี้มันสามารถยืนแทงได้หรือว่าจะเป็นเจนออสยินคำประมาณนี้ได้นะครับเนาะอืม แต่ว่าอนาคตก็อยู่ที่กับตัวละครด่วนของเราแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหน อ่ะประมาณนี้เลยส่วนเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆครับในการปั้นผมก็จะเน้นเป็นโจมตี speed นะครับเจนอครับเน้น
今日の俺は
เอช พี
昨日地上人ども覚悟しろ
อ่าราชาและดินครับผมมันยินแทงเฉยๆนะก็เน้น เอช พี เลย
おう、
ก็ได้บอลครับก็เน้นเป็นตัวละคร
先手必勝よ。
อ่าโจมตีเหมือนกันนะครับบาโกซันครับก็เน้นเอช
かえって混乱を招くだけだ。
พี ล้วนๆแล้วก็ตัววัด speed ของ
正義の自転車乗り
ไอ ดี ผมครับก็เป็นโมเมนต์ไรเดอร์เนาะ
無面ライダー参上。
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะอ้าว อันนี้ขอยืมใส่ก่อนแล้วกัน น่าเป็นของ
おう、今日の俺は
เจนอตหรอ
昨日より強い。
อืม อืม ประมาณนี้กันเดี๋ยวของฟ้าตีบวกไปนิดนึงก็ได้ครับ
もう一回シー 級から出直したらどうかしら。
ของฟ้าตอนนี้มีอยู่สองชิ้นนะ อืมหลักๆ อ่า พูดถึง speed นิดนึงครับ <coughs> ก็เป็นเจ้ามูเมนไรเดอร์ครับ เปิดก่อนแล้วตามด้วยกอลเด้นบอลแล้วก็เป็นน้องทัตสึมากินะครับ แล้วก็เป็นจีนอยนะครับเนาะอืมติด อ่า ผมยังผมยังลืมชื่อสถานะมาอยู่ดีนะ อืม แล้วก็เป็นพลังครับ สถานะพลังเนาะ แล้วก็เป็นเผาไหม้นะครับเนาะ อืม ประมาณนี้ได้หลักๆคือทีนี้ก็ทำ combo ทีมหรือว่าเล่นด่าน พี วี อี ก็สบายขึ้นมากเลยเนาะ ส่วนในวันนี้ครับในการซื้อของในอะไรต่างๆผมก็จะไม่ได้ซื้อมากเท่ากับเมื่อวาน แต่ก็คำว่ามากของผมก็อาจจะน้อยตกลง อย่างวันนี้ผมก็ซื้อพลังที่หนึ่งร้อยห้าสิบตามจริงก็ซื้อเพิ่มได้นะ แล้วก็ผมก็ซื้อกระป๋องอีกหนึ่งร้อยนะครับ เงินก็ธรรมดา ส่วนวันนี้ก็มีแพ็กเกจสามร้อยหกสิบนะครับ ผมก็จัดที่เรียบร้อยนะครับเนาะ เหมาะกับการนำพลังงานในช่วงเริ่มต้นเนาะ อ่าประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ผมก็ทำการอ่าซื้อไปก็คือเป็นแพ็คสองแปดแปดนะครับ ก็เน้นรับพลังงานแล้วกัน อืม คือจริงๆไม่แนะนำไม่ว่าจะซื้อนะ แต่ว่าผมซื้อในเรื่องของการใช้พลังงาน เพราะว่าผมไม่ได้อ่าเล่นทุกวันไง ช่วงแบบเช้าๆครับ ผมเล่นช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆเนี่ย มันก็ได้พลังงานต่อรอบวันหนึ่งในการรีเนี่ยมันจะน้อย อืม ก็เลยอาจจะเสียแบบพวกพลังงานระหว่างทางไปจริงๆก็เลยอาจจะแบบโอกาสในการ เลเวลแต่ละดีมันก็เลยช้ากว่าครับปกติเนาะอืม ส่วนเรื่องราวต่างๆพวกการเปิดตอนนี้ผมเปิดไปที่หนึ่งร้อยใบแล้วครับเนาะก็ ลอง <laughs> มีเวลาสี่วันผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าในสี่วันเนี้ยผมจะ เปิดจนกว่าจะอ่าขึ้นหรือว่าระหว่างทางนี้สามารถ เปิดครบ สองร้อยสี่สิบใบได้ไหมนะครับจริงๆ <laughs> ก็จะพยายาม อืมเวลาแรงต่างก็ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรแล้ว ก็คงจะไม่มีแล้วครับในการอ่าวัดผลต่างๆเดี๋ยวก็ก่อนปิดคลิปผมขอวัดค่าพลังหรือว่าตีเพื่อนๆหน่อยแล้วกันเนาะ อาจจะไปตีในคนที่กิวก็ได้ครับพอดี อันนี้คนน่าจะพลังน้อยไปหน่อย ถ้าพลังใกล้ๆเรากันแล้วสักสามหมื่นถึงสามหมื่นห้าแล้วกัน เจ็ด โอเคคนนี้ อืม สี่หมื่นสองอ๋อเอาลองดู คือเราวัดที่ว่า speed เราเปิดก่อนไง คือเราดูภาพรวมๆในการจัดทีมแล้วกันแล้วว่าเล่นยังไง เช่นเราเขาเปิดเขาเปิดหลังเราอะเอ้ยเขาเปิดก่อนเราโอกาสแพ้สูงมากจริง
ジャスティスクラッシュ形状記憶玉金螺旋焼却
โอเคยังไหวอยู่
不愉快、消えて。
螺旋焼却
อืม โอเคก็ประมาณครับในการจัดคอมโบ โอเคครับคลิปผมก็คงมีเพียงเท่านี้ครับในการอัปเดตคืออาจจะน้อยๆหน่อยครับเพราะว่าอ่าจริงๆก็ต้องเร่งรีบไปนอนพักผ่อนนะครับเนาะจริงๆในการเล่น ไอ ดี เกมของผมใน ไอ ดี นี้ก็ยังไงก็อย่าฝากติดตามนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการอะไรก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้นะครับหรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลหรือว่าลองมาแชร์ได้ว่ามีใครเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพครับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ